เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond นะครับติดอยู่ที่ บี เค เค Wellness Club Clinic นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าติดตั้งแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมีการสัมภาษณ์พนักงานด้วยนะครับว่าหลังติดตั้งแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างไปดูกันครับ และที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับก็คือตัวม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond นั่นเองซึ่งรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น เอส เจ็ด Series ลูกค้าที่คลินิก บี เค เค Wellness Club เลือกติดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มลภาวะจากภายนอกนะครับเข้าสู่ภายในและอีกหนึ่งอย่างก็คือป้องกันไม่ให้แอร์ที่อยู่ภายในคลินิกนะครับไหลออกสู่ภายนอกข้อดีของม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond นะครับมันจะประหยัดพลังงานมากๆมันจะทำงานก็ต่อเมื่อประตูถูกเปิดออกนะครับซึ่งประตูกับม่านอากาศนะครับจะถูกติดตั้งด้วยระบบ Limit Sensor กรณีนี้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มลภาวะจากภายนอกไหลเข้าสู่ภายในและอีกหนึ่งข้อสำคัญก็คือทำให้ประหยัดพลังงานด้วยครับเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พนักงานภายในคลินิกนะครับว่าหลังจากติดตั้งตัวม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้นะครับตั้งแต่หลังติดตั้งม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ สังเกตได้ว่านะคะคลินิกของเรานะคะจะอยู่ติดถนนใหญ่เนาะรถค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาเข้ามาทำงานหรือว่าลูกค้าเข้ามาเปิดประตูเข้ามาจะสังเกตเห็นว่า ช่วยป้องกันฝุ่นและก็พวกมลภาวะต่างๆได้นะคะ และอีกอย่างก็คือป้องกันไม่ให้แอร์ภายในนะคะ ออกเข้าสู่ภายนอกได้เนาะ
อ่า ซึ่งดีมากๆเลยหลังจากติดตั้งไปแล้วเนี่ยแอร์ภายในเย็นตลอดเวลาไหมครับ
ตลอดเวลาเลยค่ะ สังเกตจากลูกค้าเข้ามาเขาจะทักตลอดเลยว่าทำไมแอร์เย็นจังแอร์ตัวนี้คือแอร์อะไรอะไรแบบนี้ใช่
ครับ อือฮึ อ่าฮะ ครับผม ถ้าที่เห็นเลยคลินิกแต่จะอยู่แบบริมถนนเลยฮะจะมีนี่แม้กระทั่งรถบัสนะครับรถเมล์อาจจะมีรถที่มีควันดำเข้ามาเนาะน่าจะเห็นกันประจำอยู่แล้วไม่แน่ใจว่าพวกควันดำพวกนี้ครับมันไหลเข้ามาสู่ภายในบ้างไหมครับ
ใช่ ใช่หลักๆคือนะคะมันจะไม่ค่อยมีแต่ถ้าโดยทั่วไปถ้าเราไม่ได้ติดแอร์เป็นม่านแอร์เนาะมันจะเข้ามาแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่แรงนะคะแต่พอเราได้ใช้ตัวนี้มันจะไม่มีกลิ่นแล้วก็มลภาวะมันจะไม่เข้ามา
อือฮึ อ่า อ๋อดีมากเลยครับก็คือทางพนักงานยืนยันนะครับว่าก่อนที่จะติดตั้งแอร์ไอตัวม่านอากาศนะครับมันจะมีควันและฝุ่นเข้ามาตลอดเวลาพอหลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยพวกควันและมลภาวะจากข้างนอกเนี่ยไม่มีการเข้ามาข้างในเลยถูกต้องไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สะอาดมากๆนี่นะครับคือข้อดีของตัวม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond นะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ลูกค้าเห็นนะครับด้านบนนี้นะฮะซึ่งมันจะไม่มีพื้นที่สำหรับติดตั้งม่านอากาศนะครับทาง PBS Product ของเราก็ทำ support นะครับเป็น support โครงเหล็กนะฮะสำหรับติดตั้งม่านอากาศด้านหน้าประตูซึ่งตรงนี้นะครับดีมากๆเลยเหมาะกับสถานที่ที่ไม่มีพื้นที่สำหรับการติดตั้งนะครับเห็นข้อดีของม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond แล้วใช่ไหมครับว่าเอาไปติดตั้งแล้วจะมีข้อดีอะไรบ้างดังนั้นลูกค้าอย่าลังเลนะครับรีบตัดสินใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาเลยตามที่ขึ้นที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับซึ่งตัวม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond นะครับเอาไปใช้ได้หลากหลายอุตสาหกรรมเลยไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมร้านอาหารเอาไปติดที่หน้าร้านนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มลภาวะจากภายนอกเข้าสู่ภายในหรือติดแบบคลินิกแบบนี้ก็ได้นะครับรวมถึงอาคารสำนักงานโรงพยาบาลนะครับหรือโรงงานอุตสาหกรรมก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาที่ม่านอากาศจากแบรนด์ Diamond เรายินดีให้บริการครับ